พี่แมนแล้วเดี๋ยวจะมีใครเสริมไหมผู้บริหารคนเดียวเลยนะครับพร้อมครับคิวครับ
ไม่เป็นไรผมพูดเป็นหลัก ใช่ครับ
พร้อมนะครับเทป5 4พี่แมนครับแนะนำตัวหน่อย แล้วก็พูดถึงโปรเจกต์ครั้งที่แล้วได้ข่าวว่าประสบความสำเร็จมาก แล้วก็มีศิลปินหวาหวาไปร่วมงานที่ไต้หวันด้วยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ แมนเกรียงศักดิ์นะครับ เป็น CEO ของ Project 52 นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดในแถลงข่าวไปแล้วนะครับ ว่าปีแล้วเราได้ทำ Non-Stop Music นะครับ ออกเพลง 52 เพลงตลอด 52 สัปดาห์ใน 1 ปีนะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับมากพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ได้มีการพาพี่เบลพี่หวานะครับ China Doll เนาะ
ใช่ค่ะ
เราไปทำซิงเกิลกันที่ไต้หวันก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงไต้หวัน ยังมีกระแสมาถึงทุกวันนี้ข้ามปีมาถึงตอนนี้เลยนะครับ
<laughs> จน นี่เดี๋ยวเดือนกรกฎาจะไปคอนเสิร์ตที่ไต้หวัน
เดี๋ยวเดือนกรกฎายังมีคอนเสิร์ตที่ไต้หวันอีกนะครับข้าไม่ตายเนาะ
ดีใจมา
<laughs> ข้าไม่ตาย
กขอบคุณพี่แมนด้วยค่ะ
ครับครับ
หวาหวาเป็นยังไงครับมันเอาความรู้สึกที่ได้ไปร่วมงานเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับกับไต้หวันเดี๋ยวเล่าให้บรรยากาศให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนอื่นก็คือรู้จักกับพี่แมนอยู่แล้ว แล้วพี่แมนเขาก็เห็นว่าเราอ่ะรู้จักกับเพื่อนที่เป็นฝาแฝด2คน ซึ่งเป็นผู้ชายชื่อ KR Bro คือเขามีชื่อเสียงที่ไต้หวันทีเนี้ยพี่แมนก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ผู้ชาย2คนผู้หญิง2คนมาประกบกันจับคู่กันน่าจะแบบทำดนตรีที่มันสนุกสนุกขึ้นมาได้ทีเนี้ยก็ความโชคดีก็คือเราได้
จับคู่กันเลย
KR มา featuring กัน แล้วก็ทำตอนช่วงตอนนั้นกุมภาแล้วก็ได้สอนภาษาเขาด้วยโดยการที่เราอ่ะใช้คำว่าพี่สาวมาทำเพลง
ใช่
Sister Sister แล้วก็ให้คนไต้หวันนะคะร้องภาษาไทยก็คือร้องพี่สาวอ้าวอะไรเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราทำด้วยความสนุกอย่างเดียวแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเพลงมันเดินทางของมันเองได้เดินทางจนจากปีที่แล้วจนข้ามปีมาปีนี้จนสงกรานต์เรายังได้ไปไอคอนสยาม
ครับ เรายังเล่นไอคอนสยามยังเล่นอยู่เลย
ที่ไปร้องเพลงพี่สาว Sister Sister กันอยู่เลยแล้วก็
ถูกต้องครับใช่
คือหวารู้สึกขอบคุณพี่แมนกับโปรเจกต์ 52 มากเพราะว่าโปรเจกต์นี้มันทำให้คนได้เห็นเราอีกครั้งหนึ่งในภาพใหม่ๆซึ่งมันก็จะต่างจากที่คนเคยเห็นเราก่อนหน้านี้แล้วก็พอมาถึงปีนี้ค่ะเราก็ยังมีโปรเจกต์ที่ได้ไปมาเลเซียไป
ครับ
ไต้หวันมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยตลาดจีนมันเริ่มกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวน่าจะมีประเทศอื่นๆสำหรับ China Doll อีกในปีนี้นะครับ
ใช่ใช่ <laughs> ดีใจมากเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แมน
ครับผม
เพราะว่าประสบการณ์การทำงานกับศิลปินไต้หวันเป็นไงบ้าง
คือกับศิลปินไต้หวันสองคนนี้ค่ะคือเขามีความสามารถอยู่แล้วคือเขาอะร้องได้เต้นได้แล้วก็ทำเพลงเขียนเพลงเองได้คือตอนนั้นอะตลกมากเพราะว่าเราอะเขียนเพลงในห้องอัด
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
คือ
อัดไปเขียนไป
ท่ อนใครท่อนมันใครร้องท่อนไหนเขียนท่อนตัวเองคือแบบเหมือนสอบอะค่ะเหมือนเข้าห้องสอบก็คือพี่แมนเขาจะให้ฮุกมาว่าพี่สาวอ้าวอ้าวอ้าวใช่ไหมคะแต่ตรงอื่นอะคือพี่แมนเขาแล้วแต่
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วแต่เลย
ก็คือ KR เขียนท่อน KR วาวาเขียนท่อนวาวาเบลก็เขียนท่อนเบลก็คือทุกคนก็คือแยกกันมันก็เลยประกบกันออกมาเป็นแบบ
ครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์
มันก็ดูลงตัวทีเนี้ยการทำงานกับเขามันก็มีความสนุกแต่ว่ามันจะมีความยากตรง เวลาที่เขาเดินทางมาเขาจะมีเวลาสั้นมาก เพราะฉะนั้นตอนที่เราถ่าย MV อ่ะทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบภายใน 5 วันถึง 1 สัปดาห์คือ
ไม่เกินใช่ครับ
รวมทั้งทำเสื้อผ้าเขียนเพลงอัดเสียง แล้วก็ซ้อมเต้นทุกอย่างมันบีบอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ ใช่ มันจะยากตรงนั้น แต่ว่าความโชคดีก็คือ KR เองก็ professional
Professional
ใช่ค่ะ
ก็เลยเสร็จลุล่วงไปได้
อืม
ทันเวลา
ทันเวลา
อย่างโปรเจกต์ 52 เนี่ยมันประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆ Project 52 เนี่ยจริงๆเราเจาะกลุ่ม segment ของคนที่ชอบในแต่ละกลุ่ม คือศิลปินใน Project 52 เนี่ยจะมีหลายรุ่นมากๆเลยจะมีรุ่นจาก Legend แบบ China Doll
อ่าฮะ
จะมีแบบ APA Angel Angie ที่เป็น newcomer เลย ซึ่งแต่ละศิลปินน่ะก็จะมีกลุ่ม Target ของตัวเอง
อืมอืม
ถึงไม่ได้ใหญ่แต่ก็เป็น Target ที่แข็งแรงพร้อมสนับสนุน support น้อง เรามองตรงนี้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับผม
ค่ะ
จากจุดนั้นพี่แมนก็มาสานต่ออยู่สู่โปรเจกต์ SMN เลยล่ะ
บางส่วนของศิลปิน Project 52 อย่างที่บอกพอ SMN เนี่ยเราจะเจาะกลุ่มอาเซียนนะครับ โดยทำงานที่เป็นงานวัฒนธรรม 1 ส่วนงานที่เป็นป๊อป1ส่วน
อ่า
เราก็จะดึงศิลปิน Project 52 ที่มีความสามารถบางท่านเข้ามาเป็น guest
อ่าฮะ
มา featuring ใน Project SMN ที่มีคุณอ่องแล้วก็คุณชเวจะเป็นแม่งานนะครับ
คุยกันยังไงฮะในการสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาหมายถึงโปรเจกต์ SMN เนี่ย
ก็จริงๆ อย่างที่บอกเราทำงานหลายสเกลมากๆ นะครับ Wiz Global เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีจีน รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเมียนมาคัมพูเดีย หรือว่าลาว เราพยายามจะแบ่ง segment ของทีมงาน
อ่าฮะ
ก็เลยเกิดเป็น SMN เพื่อจะทำงาน serve segment อาเซียน
อ่าฮะ
เลยเป็นที่ว่าทำไมถึงต้องมี SMN เพราะว่าจะได้จำกัดทีมงานจำกัด เรื่องของ Quality หรือว่าจำกัดเรื่องของสไตล์ของเพลง ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดนะครับ
พอมันเป็น segment อาเซียนเนี่ยแนวเพลงมันจะเป็นยังไงฮะดนตรีนั่นมันจะมีการผสมผสานกันระหว่างชาติแต่ละชาติไหม
แน่นอนอย่างที่บอกเมื่อกี้บอเราเป็นระหว่างอาเซียนเนี่ยมันมี 2 เรื่องหลักๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องวัฒนธรรมอาเซียนนะครับซึ่งจริงๆ กลุ่ม Southeast Asia มันมีบางอย่างมันมีวัฒนธรรมร่วม
อ่าฮะ
มันมีบางอันที่มันเป็น intersect กัน เช่นบอกว่าเมื่อกี้เราเห็นพิณใช่ไหมครับทุกประเทศมีพิณของตัวเองพม่ามีพิณพม่า
อ่าฮะ
ลาวมีพิณลาวแม้ทั้งมาเลเซียมีพิณมาเลเซียไทยมีพิณไทย ผมก็จะเอาพิณเหล่านี้มา battle กัน
อ่าฮะ
อันนี้คือแบบสไตล์วัฒนธรรม ส่วนสไตล์แบบพ็อปเราก็จะไป learning ว่าพ็อปของแต่ละประเทศเป็นยังไงที่มันไม่ใช่ K-pop แหละ มันไม่ใช่ K-pop มันไม่ใช่ J-pop นะครับแต่พ็อปที่เป็นอาเซียนเขาฟังมันเป็นไหนในเมืองไทยพ็อปแบบไหนฟังแล้วโอเค
อ่าฮะ
นะครับในประเทศอื่นพ็อปแบบไหนฟังแล้วโอเค แล้วเราก็มา blend กันให้เป็นชิ้นงานที่เป็น signature ของ SMN นะครับ
อย่างนี้อย่างศิลปินล่ะฮะที่จะไป collab หรือว่าไปทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะเรา เราจะคัดเลือกอะไรยังไงฮะ
จริงๆ เบื้องต้นน่าจะมาจากเรื่องของ connection
อืม
ก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกงานนี้เป็นงานใหม่นะครับ งานใหม่งานยากไหมก็ยากนะ งานใหม่งานแปลก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่มี passion
อ่าฮะ
อยากจะทำอะไรแบบนี้ต้องมี passion เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการ develop ชิ้นงานกันออกมานะครับ
มัน
ครับสุดท้ายนะครับ
ครับ
อยากจะฝากไปถึงผลงานนะครับ ทำไมถึงเป็น Root Nation ด้วย แล้วก็อยากจะฝากไปถึงคนไทยทุกคนนะครับว่า จะได้เห็นอะไรต่อไปของ SMN
ครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วว่า Root Nation เนี่ยคำว่า Nation เราก็จะพูดถึง World Music ละกันก็คือจะเป็น Root ของ Nation ประเทศต่างๆนะครับที่จะเอามา battle กัน Root เนี่ยหมายถึงเครื่องสายนะครับก็คือการ battle ของเครื่องสายนะครับ ก็ เดี๋ยวอยากให้ติดตามคอยติดตามผลงานแล้วกันนะครับ ว่าน่าจะเริ่มปล่อยตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ แล้วก็partner ทุกท่านนะครับ ช่วยสนับสนุนด้วย
สุดท้ายครับติดตามช่องทางหน่อยครับ
ครับ
มองกล้องเลยครับ
ติดตามนะครับ ช่องทางนะครับโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ จะเป็น SMN Official นะครับ มีทั้ง Facebook IG นะครับ X นะครับ YouTube นะครับ มีหมดสามารถเข้าไปได้เลย SMN Official นะครับ ฝากด้วยครับ
พี่แมน พี่แมนขอย้อนกลับไปทีครับอย่างทีมทำเพลงเราจะแยกกันยังไงฮะแต่ละประเทศมันจะมีคนละทีมเลยไหมหรือว่าเป็นทีมเดียวกันแล้วทำในหลาย ๆ ประเทศเลย
ตอนนี้เป็น learning point มาก เพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีพื้นเพหรือว่ามี the way of working ที่ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
อันนี้ก็ต้องจูนเหมือนกันบางของไทยบางทีเราขึ้นจากในสตูดิโอบางที่อาจจะขึ้นจาก
อ่า
home studio หรือเพิ่มจาก location อื่นๆก็หลากหลายครับเรื่องนี้เราไม่ได้fix นะครับ
อ่าฮะ อืม อืม
เราเอามา blend กัน แล้วก็หาจุดที่ดีที่สุดในการทำงานครับ
งั้นต้องหาจุดกึ่งกลางร่วมก่อน
ถูกครับ พอฟัง demo แรกแล้วถ้าคลิกไม่ว่ามันจะมาจากตรงไหนมันมาจากในป่าบนเขาทะเลในสตูดิโอใน
อ่า
high-end studio เราเอาหมด คือถึงมาจาก high-end studio แต่ไม่คลิกเราก็ไม่รับเราก็ไม่เอา
อ่า
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ insert เลยครับ
ครับ